อ่ะฮะ ย้ายที่คราฟไปไว้ไหนอะ
โอเค วาง วางไม่งี้แล้วกันโอเคโอเค โอเค
<laughs> นี่มึงประชดกูใช่ไหมเนี่ยฮะนี่ประชดกูใช่ไหม
ไม่อะ
ได้ข่าวว่าประชด
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวรู้กัน
นี่รู้กัน
ไอ้เลว ไอ้เลว
User left your channel.
โหมันเอาคืนวะ อะไรอะทำอะไร อ๋อทำ ถ่านหิน โอเค
เผาเหล็กเผาเหล็ก
สเต็กนายพร้อมแล้วแยกกัน เอาไม่ใช่ เราให้ผิดอ่ะ เอาไปเอาไป เออ22อัน
โอเค นั่นนะ ของไม่ล้นตัวว่ะ
เออมันล้นตัวจริงๆทำกล่องสองช่องด้วยมันจะได้สวย
ครับ อืม เดี๋ยวค่อย
ๆตอนนี้ทำอะไรดีอะเก็บเวลว่าฮะหรือยังไงดี
อืมจริงก็เก็บเวลแหละ
อ่า
จริงก็ไปหาของอะนะแต่ขี้เกียจนะนะ
อืม
หาแร่หาแร่
หาแร่อะไรอะ มันจะมืดอีกแล้วเนี่ยนายฮะ
อีกแล้ว
เออมันจะมืดอีกแล้ว
รีบจังวะ
ก็มึงออกไปอะมันจะไปรีบตรงไหนเรา กูไล่ตีตั้งแต่เช้ายันมืดเลยเนี่ย
กำโทษ
มันจะไปรีบยังไงฟะ โอเคครับคืมละคืมละ
จะนอนเลยไหมล่ะหรือว่า
มาถึงก็ชวนกูนอนเลยคิดอะไรวะเนี่ยจำโทษ
บวกข้างล่างเลย กำ
เปล่านะผมไม่ได้คิดนะ ผมรู้ว่าพวกคุณคิด
จริงว่ะ
กูไม่ได้คิดนะกูว่ามีคนคิดหลายคนนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวทำทางลงให้เดี๋ยว
<laughs> ทำไมกูลงไม่ได้
จะลงเลยจ้ะ
เออ เอา <laughs> หวังดีไงหวังดี
แหม
ลงลงเร็ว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 ลงไปฟัง creeper แล้วเอ้ยไม่
โอ้
จะไม่ทนครับจังหวะนี้จะไม่ทนครับ
ดูมัน ลงแบบ
นี่มาจุดนี้เลย
น่าเกลียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัก
อุ๊ย
โอเค
สุดท้ายก็ลงเหมือนกัน
มาตรงนี้แล้วถังน้ำไม่ต้องเหรอวะ
อุ๊ยเฮ้ย
อะไรอะไรเจออะไร
ตก <laughs> ไม่มีอะไร
แล้วเราจะเล่นสายอะไรกันดี
สายวายกำโทษ
เอ้ย
กำ
มึงก็พูดไปนะ คนเขาคิดเนี่ย ก็ยังจะไปให้เขาคิดอีก
เปล่านะ
ไอ้สัตว์ กูรู้ จุดประสงค์มึงอย่า เด็ดขาดเลยอย่าเลยเด็ดขาดไอ้จะบินเลยนักหนาวะฮะ
อย่ามองตาได้ไหมกำ
ฮะ เอ้ยดาบพังอ๋อ
<laughs> มีขังข่าวเยอะ
มานี่มานี่มา
มีเปล่ามีเปล่า
ที่เดิมที่เดิม เรามาเคลียร์ปัญหา ที่ค้างเติมเอาไว้ ขุด
ไม่มีอะไรเล่าทางตัน
เหรอ
มีแต่แร่ไม่ได้ขุด
เออแล้วมีคำถามว่าทำไมขุด ขุด
ว่า
ไออะไรวะ ไอถ่านหินแล้วได้เลเวลวะ
ขุด อ๋อนั่นสิ มันจะมีพวกถ่านหิน
ใช่ไหม
ไอ้พวกที่ขุดชุยขุด
แต่บางทีขูดก็ไม่ได้แต่ขูดสองอันแล้วได้เนอะบางทีก็อันหนึ่งได้ อะไรเงี้ยก็งงงอยู่เหมือนกันว่า
อืม
มันคืออะไร
มันจะมีแร่พวกแบบขุดออกมาแล้วเป็นก้อนเลยอะ ที่ไม่ต้องเผาอะเออมันจะได้เลเวล
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้นี่
เหมือนเป็นอาชีพ นักขุดครับ
แล้วเราจะทำฟาร์มไหมหรือยังไงหรือไม่ต้องทำ
ทำ
กำลังจะถามอยู่อ๋อ
แต่เดี๋ยว ขุดก่อน
เดี๋ยว
ตอนนี้เรานักขุด
ตกลงขุดขึ้นไปหรือขุดลงล่างกำลังงงเลย
ลงดิ
<laughs> ขุดขึ้นไปทำไมวะ เอองงกับตัวเองว่ะ
จริงไม่ต้องขุดก็ได้ขุดแค่แร่พอเพราะเราเจอถ้ำแล้วนี่
เออนั่นดิ เจอถ้ำแล้วก็หาแร่ เอาแร่อะไรอ่ะเดี๋ยวมาหาให้
แร่แร่เอาธาตุเหล็ก
ซอมบี้ซอมบี้ธาตุเหล็ก iron น่ะเหรอ
อืมอย่า
iron ore หรือ iron
เอาทุกอย่าง iron
ที่มันเขียนว่า iron น่ะนะ
yes มันจะเป็น iron ore ก่อนปะวะเอ้ย
เออจะ ไปไประเบิดไประเบิดไกลๆนี่เลยนี่นี่
ตายซะ
เฮ้ยพอว่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
สปอร์แล้ววะแมงมุม
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดไอ้ห่าอยู่ดีก็ลงมา เฮ้ยมีของว่าเก็บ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 
โอ้ของ
คนละกล่องเลย
ได้แล้วมั้งวะ
ได้อะไรยังไม่รู้อะได้ gunpowder กับ
เอากล่อง
cocoa bean อะ โดกล่องโดกล่องเยี่ยม
เจ๋งโคโค่บีนเอ้ย โคโค่บีนเอาไว้ก็แค่นั้นนะวะ
แล้วต้องตีหินสีเขียวไหมหรือไงไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกจะใช้เวลา
แล้วที่มึงทำไปนี่คืออะไรไม่ให้มันเกิดเหรอ
บ้าน ฮะ yes
อ๋อ
จริงปักให้มันสว่างอะรอบๆแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ปักไปเถอะ
เขาเรียกว่าสปอร์ถูกแล้ว spawn ใช่ไหม
สปาวสปาวสปาว
อ๋อ
ถุย เอาต้องสำเนียงอังกฤษเอ่ม
spawn spawn เออ
เพื่อเลย
ตอนนี้เราจะเข้า AEC แล้วนะฮะเราต้องพูดอังกฤษด้วยนะ โอเคเราจะไม่พูดว่าดาบเราจะพูดว่า sword sword
ชัวชัว
sword
ซอส อร่อยนะซอส
มันคือซอสด้วยแต่ว่าซอสเติมวอลแหวนนะ sword sword เฮ้ยมีลาวาว่ะ ฝั่งนู้นก็มีใช่ อุดลาวากัน
อ๋อ
เอออุดลาวาเอ้ยเกือบแล้วเกือบไหม้แล้ว
เดี๋ยว
อาจจะ
บอกเวลาวะ โอ้ยน้ำเยอะจัง
โอ้ยมืดมืด
อุดน้ำเถอะรำคาญ
เออจริงอุดน้ำเถอะนะ อุดแล้วเนี่ยอุดแล้ว
อืมอุดแล้วล่ะ
เอานี่เลยเยี่ยมอุดน้ำไว้
User joined your channel.
เปิดไฟหมวกกันน็อก ยังไงดี
ไฟใส่หมวก ถ่านหินเยอะเนาะ
ทำไมเจอแต่ถ่านหินวะไม่เข้าใจ
ถ่านหินไม่ต้องขุดหมดก็ได้มันเยอะเกินอะจริง
อ่า ไม่ขุดเอาเวล
ๆล้น ถุย
เล่นเกมอะไรกันครับเนี่ย
หาแคส Minecraft อยู่จ้ะ
นะครับจ้ะ
ส่วนอะ
ไม่ครับ อ้ายขุดเข้าไป
ขุดไปเสขุด อึ๊บ
ทำอะไรกันต่อดี
จะหาแร่ เจอแต่เหล็กเอ้ยเจอแต่ถ่านหิน
นั่นดิมันเจอแต่ถ่านหินมันไม่เจอเหล็กเลยไม่เจอ iron
เออ iron
เราเจอแต่ coal เจอแต่ coal ครับ
ก็แต่ เล่น map อะไรกันครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ก็แต่เล่น map อะไรนะครับ
ตึ๊บเลยวะ
งง
ได้ยินไม่ค่อยชัด
ขอช้าช้า
ขอช้าๆชัด
ช้าช้า
ว่าแต่เล่น map อะไรกัน
ๆอ๋อเล่นแมทธรรมดาครับ
ครับ
อ๋อ map
ผม สร้างกันเอง
and survival yeah
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ <laughs>
answer yeah
ไม่มีปัญหา
ว่าแต่เล่นแบบไหนครับ
ฮะเล่น Survivor อะครับไปเรื่อยๆอ่ะก็
ฮามาชิหรือปากิจครับ
ฮามาชิครับผม
ฮามาชิจ้ะ ฮะฮามาชิบักกิตฮะ เข้าใจถูกป่าวะเฮ้ยไอ้พุทธลบไอ้ลบ
อ่ะรอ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 โทษโทษโทษเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถอยมาถอยมาถอยถอย ไอ้ทุย
ไม่มีน้ำด้วยดิ
อุด อุดแบบน่าเกลียดว่า
และ กูทำตัวเองตายอีกแล้วอย่าเก็บของกูด้วย
ตายด้วย ตายด้วยมาเก็บเองแล้วกัน
เอามึงก็ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย โอ้คือกำลังอุดแบบฟินอะเราไม่โอ้
คุณน่ารักปะล่ะบอกแล้ว
มึงไม่รักมึงเลย
โอ้เลเวลลดไปครึ่งหนึ่งอะจากใจเลยจังหวะเนี้ย
ตกลาวาชัวร์
เอาหิน <laughs> yeah เอ้ยเอาหินมาดิ
เห็นนะ เห็น
หมดเลยน่ะหมดเลยน่ะ
หมดเลยที่สร้างมา อ่ะเอาไปเอาไป
yeah ทำไงดีวะน่ะ ขุดไปไงดีวะ ต้องอุดตั้งแต่ต้นทาง มันจะง่ายขึ้น
อ๋อ โอ้มีเพลงกล่อมเนี่ยเปิดเพลงกัน
กดเพลง
เพลงเบาไปโอเคเพลงกล่อมฮะกล่อมเด็กมากเลยจังหวะนี้ เอาไปไงเนี่ยไม่มีหินให้ไป
รอไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาเหรอ
กลับเลยก็ได้จริงๆ
โอเค
ไม่มีอะไรละ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหาอาหารให้ น่าทานจะไม่พอแล้วล่ะ มันก็น่าจะพอแล้วมั้งสเต็กตั้ง24อัน ยังไม่พออีกนะ
<laughs> อยู่ได้นานอะ
เอาอีกแล้วซอมบี้แล้วเกลียดเกลียดเสียงมันเนี่ย จอพังวะ เดี๋ยว
โอเค
ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อาจจะ
ทำไมซอมบี้ไม่โดดลงมาวะมันไม่เหมือนแบบพวกในหนังอะแบบโหยหา โหยหาเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ขนาดนั้น
เอามันน่าจะกันนะแบบ
คนบ้า
กัดหมูกัดวัวทุกอย่างอะไรอย่างงี้ว่ากันไป
ตกเลยตกตกเฮ้ยชิบหายแล้ว มาก่อน
อ้าว อ้าวทัดดี้นาย
บายบาย
โถ่เอ้ย คิดสั้นก็ไม่บอก
อุดผิดพลาดเล็กน้อย
ไปอุดลาวะฆ่าตัวตายซะงั้น
ตายเลยแม่ง โอ้
อะไรเหมือนได้ยิน skeleton
พอตายแล้ว พอตายแล้วมันกระตุก
อ๋อ
ทางไหนวะ อ๋อทางนี้
เดี๋ยวเก็บเหล็กไว้ให้ในกล่องแล้วกันนะ
ได้ละ
เหล็กที่ขอไว้
อ่าฮะ
ไอดีฮามาชิหน่อยครับ
ฮามาชิครับอ่า
ครับ
เดี๋ยวพิมพ์ให้แต่
อ่ะดับดับ ติดิงติดิงติงติง
จินนี่มาเล่นด้วยกันเปล่า ดูท่าทางเหงาๆ
ครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย แต่เจนนี่น่าจะไม่นะ
เหงา
แต่จินนี่บอกจินนี่อยากเล่น
หัวใจจนอยากเจอ หนาวกำ
เฮ้ยเขาอายุเยอะกว่า
อายุเท่าผมฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
นะฮะ
18
แปด
18ดิบ้า
หรือว่า8 ขวบ
กำ
โอ้แสดงว่าเสียงเราเด็กสินะ
เท่าไหร่เมื่อกี้ได้ยินว่า8
ไม่ใช่ เออจริงๆได้ยินแล้วแปะ
จินนี่คุงจินนี่คุงหายไปเลยอะสงสัยจะงอน
แต่ดึบ
ว่าแต่
ครับ
พวกคุณสองคนมี skin กันไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณสองคนมี skin กันไหมครับเนี่ย
อ๋ออีกคนมีครับผมไม่มีครับ
อ๋อผมมีฮะ
<laughs> มาหัดเล่น
ผมจะเอา ID ไม่มี skin เข้าไปแล้วกันครับ
อ๋อแล้วแต่ละ
แต่เลย ตึบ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 
แล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะฮะ แขกรับเชิญชั่วคราว <laughs> คนร่วมแจมอ้าวตก
อะไรวะ
ตกจากตึก60ชั้นเปล่าตกนั่นนั่นนั่นตกแบบซอมบี้แบบเมื่อกี้
ลาวา
ตกแบบซอมบี้เมื่อกี้
รู้เลย
นายเข้าใจเราใช่ไหม
รู้เลย
ตกแบบทิ้งดิ่งอะ
เหมือนวูบอะ
แล้วตกที่ไหนมันแนวนอนวะ แบบว่าแบบว่า60 เมตรอะเนี่ยจากตรงเนี้ยตกไป <laughs> นึกสภาพเลือดเราอะจากเต็มอะนาย
ตกแบบอิสระ
เออ ตกแบบอิสระซะด้วย
free fall
ตกไปนี่สะดุ้งเลย
ต้องใช้สูตรตืดตืดตืดกำ
แหละ
โดดไปอ๋อ ว่าแต่ไม่มีหิน
ไม่มีหินใช่ไหม
แบบ
ขุดเอาก็ได้
<laughs> นายพูดเหมือนเรามีที่ขุดเลย
อ่ะเดี๋ยวโยนให้
เล่นกันนานเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อก็ชั่วโมงหนึ่งได้เลยฮะแคสมาชั่วโมงหนึ่งละ ไอ
เอาที่ขุดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวนะ
เอาที่ขุดมา รอ อ่ะโอเคเยี่ยม
โอเค
ผมเข้าไปยังไม่กลายเป็นคนแปลกหน้าเลย
<laughs> เรื่อยๆครับอย่าไปซีเรียส
เอาดาบมาลูก
มีแล้วจ้ะ
โอเค ขึ้นละ
แล้วก็ทิ้งกูจนได้
ไปทำของกันดิ
เอาไปเลยตามสบาย
เดี๋ยว อืม
โอ้
จะ
เออ โอชิคเก้น
อู้ เยี่ยม
อ๋ออยู่นี่นัว เดี๋ยว
แตก แตกตีไก่ไม่ตาย
ครับ
OP ให้แป๊บหนึ่ง โอเค
ผมเห็นพวกคุณนะครับแต่ผมไม่ลงไปแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยว
ว่าแต่สร้างบ้านกันหรือยังครับเนี่ย
มีบ้านนะฮะ
ก็
บ้านแบบไม่เป็นตัวเป็นตน
ไม่ใช่บ้านมันแม่งถ้ำ
เรียกว่าถ้ำดีกว่า
หลุมอ่ะมันหลุม <laughs> หลุมสักอย่าง <laughs> ขุดรูอยู่ จะ
ผมเชื่อแล้วครับว่าคุณเล่น
แอะแอะจินนี่เล่นด้วยกันเปล่าฮะ
เล่นอะไรเล่นอะไร
Minecraft อ่ะ
ไม่ครับ
นี้ ตะกี้เข้าฮามาชิไปแล้วอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวต้อง
อ๋อเข้ามาแล้วโอเค
เข้ามาแล้วเหรอ
ต้องทำยังไงต่อ
เข้าเกมเลย multiplayer แล้วเข้ามาเลย
ก็ อุ๊ยอุ๊ย เร็ว